เหยื่อสาวที่ถูกล่อลวงจนสูญเสียเงินไปร่วม 100 ล้านเยน โดยหนึ่งในเหยื่อซึ่งเป็นผู้หญิงวัย 47 ปีในเมืองนาโกย่า เปิดเผยว่าทั้งคู่ได้เข้าหาเธอเมื่อเดือนตุลาคมปี 2024 ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ โดยใช้ชื่อปลอม พร้อมกับอ้างว่าเป็นนักธุรกิจก่อสร้างแห่งหนึ่ง โดยหลังจากคบหากันได้ไม่นาน ท่านประธานกำมะลอก็ค่อยๆเผยคราบมิจฉาชีพ ด้วยการโปรยคำหวานต่างๆนานา เพื่อขอยืมเงินไม่หยุด เช่น เจ้าหญิงของผม กรุณาให้ผมยืมเงินเพื่อเอาไปจ่ายค่าก่อสร้างให้กับผู้รับเหมาก่อนได้ไหมครับ และเป็นเหตุให้หญิงสาวรายนี้ต้องสูญเงินไปรวมกันมากกว่า 100 ล้านเยน ลวงเหยื่อแม่เลี้ยงเดี่ยวจนสูญเงิน 15 ล้านเยน รายต่อมาจากการรายงานข่าวของสื่อในประเทศญี่ปุ่น เป็นหญิงสาวแม่เลี้ยงเดี่ยววัย 48 ปี ที่มีลูก2คนเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นและมัธยมปลาย ซึ่งได้พบกับ2มิจฉาชีพผ่านแอปพลิเคชันหาคู่เมื่อเดือนกันยายนปี 2022 โดยคราวนี้อิจิริ ฟุคานาสึอ้างว่าตนเองทำงานในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับแร่ใยหินชื่อดังที่มีอยู่จริงในจังหวัดไซตามะ และมีรายได้มากกว่า 30 ล้านเยนต่อปี โดยคำลวงที่ทำให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวรายนี้ตกเป็นเหยื่อคือ ผมกำลังมองหาผู้หญิงสักคนเพื่อแต่งงานใหม่ จนกระทั่งทำให้เธอเผลอใจคิดไปว่า ยังมีผู้ชายที่แสนดีแบบนี้อยู่บนโลกอีกหรือ และนั่นเองจึงเป็นที่มาที่ทำให้เธอต้องสูญเงินไปรวมกันถึง 15 ล้านเยน